นย์จุดศูนย์ ค่าการรับแสงตัวเลื่อน ปรับระดับเสียงของการแจ้งเตือนเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลนเลนไกลสวิตช์พักหยุดจะภาพปุ่ม หยุดการบันพัก เลนศูนย์ชั่วโมงศูนย์นาทีเก้าวินาทีเลนเลนเลนไกลสวิตช์ทูเทเลฟาพักปุ่ม หยุดการบันทึกปุ่มพักปุ่มเลนเลนไกลสวิตช์ทูเทเลฟาโทเลนปุ่ม
สวัสดีครับสวัสดีนะครับวันนี้จะพาเดินทางเนาะนะครับ วันนี้พาเดินทางนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับถอดสายชาร์จออกก่อน
กำลังชาร์จหยุดแล้วระดับแบตเตอรี่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
นะครับเก้าสิบเก้าก็เอานะครับเดี๋ยวผมวางกล้องไว้นี่ก่อนนะครับ นะครับเก็บของก่อนนะครับ ออกทำงานแล้วนะครับ นะครับ คาบบ่ายนะครับ
วงกลมสีแดงขนาดใหญ่ก้าวหน้าผู้คนและการเดินทางเราเปิดตัวจอมพลปฏิวัติต้อนรับคาร์ม็อบราษฎรที่สระบุรีเริ่มสามโมงเย็น
นะครับนี่ครับเมื่อเช้า เนาะ สะพายกระเป๋าก่อนนะครับ นะครับ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ เพราะมันหลายอันโพดนะ ครับ
ราคาสูงสุดสุดยอดพี่บีพี่โบ
นะครับก็จะ มีเพื่อนอยู่ที่บ้านนะครับแต่ผมผมออกไปร้องเพลงคนเดียวนะครับ นะครับอ่ะต่อสวัสดีนายต่อ
โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ผมเฝ้าสมบัตินะครับ
ปู่ก็เรียกปู่สมปู่สมเศร้าทรัพย์นะครับปู่สมเศร้าทรัพย์ ปู่สมเศร้าทรัพย์นะครับเฝ้าทรัพย์นะครับ เออนะครับ ไปแล้วเนอะ ฝากบ้านด้วยเนาะ ครับโอ้ ปิดปลั๊กยังปิดปลั๊กก่อน ไปแล้วเด้อ ไปตอนเย็นเจอกันไปพี่น้อง ครับไปคนเดียวครับ
อีสานซิมครีเอเตอร์สับผู้ปากการังมายุราบ่อสร้างกลางจ้องสาวหมอนแม่เหมยซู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 คอนเสิร์ตยี่สิบแปดปี
ครับ นะครับ นะครับ การเดินทางนะครับเอาเอาขั้นตอน ที่ผมบอกไว้เลยนะครับว่า <coughs> ว่าตกใจพอมึงเอ้ย ครับ ก็ สอนการเดินทางไปพร้อมเลยนะครับ นะครับ นะครับก็ นี่ก็การใช้ชีวิตของคนตาบอด ขั้นตอนขั้นที่สองนะครับ การเดินทาง โอ้ยนะครับมีพวกถังขยะด้วยนะครับ นะครับก็ จำ อ่า การเคาะไม้เท้านี่นะครับการเคาะไม้เท้า ก็จะมีสองวิธีนะครับ คือเคาะซ้ายขวา ครับเราก้าวเท้า เราก้าวเท้าขวาเราเคาะซ้ายนะครับ เราก้าวเท้าซ้ายเราเคาะขวานะครับ เดี๋ยวผมดูอันนี้ครับ จะหลุดเหรอ จะหลุดเหรอ ใช่ไหม ขออนุญาตดูก่อนนะครับ ครับมือเดียวก็เป็นอย่างนี้นะครับ ครับอันนี้ อันนี้ซอยบ้านผมเนาะ ขออนุญาตก็แล้วกันเดี๋ยว เออ ของแขนก็ได้นะครับ นะครับ นะครับหมา เนาะ ครับ อ่าผมจะพูดไม่ชัดนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมใส่แมสเนาะ นะครับ เข้ามาริมทางเกิน ผมจะเข้าบ้านเขา <laughs> นะครับ การเคาะไม้เท้านี่มีสองแบบอย่างที่ผมบอกไปนะครับ มีสามแบบก็เคาะ แบบแบบแรกที่สองแบบนะครับไปเคาะสอง ของสองทีนะครับอย่าง อย่างที่ผมเคาะอยู่ขนาดนี้นะครับ นะครับ อย่างที่สองคือ เคาะ เคาะสามแบบแบบที่สามนี้ อย่างเช่น อย่างนี้นะครับ คือสไลด์ แต่พื้นแบบนี้มันไม่เหมาะนะครับ มันไม่เหมาะนะครับ โอ้โอ้เกือบตกทาง ครับ การเดินของคนตาบอดเรา นะครับ อาจจะเห็นบ้านชาวบ้านนะครับ รถ วันนี้มอไซค์วินไม่ว่าโอ้โอ้ จับตำนะครับดีไม่เท้าผมไปเดินก่อน นะครับวันนี้มอไซค์วินไม่ว่างนะครับ ก็เลยต้องได้เดินเอานะครับ ออกกำลังกายขานะครับ มืออาจสิบ่นิ่งนะครับ เพราะ มือขวาผมถือไม้เท้า มือซ้ายถือกล้องโทรศัพท์นำ แล้วก็ แขนซ้ายก็มี ลำโพงพร้อมนะครับ มันอาจสิบ่ นิ่งนะครับ อาจสิบ่นิ่งนะครับ ไปถึงตลาดแล้วนะครับ ไปเลี้ยวโค้งหน้าก็ ออกสู่ถนนใหญ่ก็ข้ามข้ามถนนใหญ่ไปถึงตลาด นะครับ คิดวิ่งไหลเลยตกเนี่ย อ่ะผมจะพูดไม่ชัดนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะ เริ่มเหนื่อยแล้วล่ะ เนาะ ยังนะครับ เพราะผมต้องเขี่ยดู ว่าเดี๋ยวมันจะเลยทางเลี้ยวนะครับ ถึงฮอดทางเลี้ยวแล้วนะครับ ปวดแขนเลย นะครับทางเลี้ยว นะครับทางเลี้ยวเลี้ยวซ้ายนะครับ เราก็จะไปโผล่ถนนใหญ่นะครับ นี่ก็เป็นบ้านบ้านคนเหมือนกันนะครับนี่ นี่ครับ นี่ก็บ้านคนครับ เดี๋ยวผมจะมาอัพโหลดขึ้นตอนแรกตอนแรกนะครับ นี่ฮอดตลาดแล้วผมจะ อ่าได้เห็นงานนะครับ ฟังเพลงนะครับ หมานะครับหมา เฮาอิหยังอยู่นี่ฮะ นะครับถึงถนน ถึงถนนแล้วนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไป
ผมครับพี่
ช้าต่างต่างระดับ
ครับผม
โอเค ช้ายกสูงโอเค เบารถยกสูง
พาผมไปหน้าศาลหน่อยครับ
ได้ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ผมไม่ได้เอาแมสมาครับ
ครับ อึดอัดนะครับผมใส่แมสเลย
ช้า ได้ ช้านะช้าช้านะตรงนี้
ครับผม
หนึ่ง ช้าครับช้าช้า ช้าช้าทางอย่างระดับหน่อยเอ๊บไป นั่งข้างนี้ร่ม
ครับ
ข้างนี้มันแดดเป็นไงร่ม
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับผม
ไอ้มอเตอร์ไซค์วินมากครับ นี่ครับถึงตลาดแล้วนะครับ เออแขนออกมาได้
เก็บแล้ว ได้ฟังแบบนี้อีกไม่นานเกินรอชาร์ปเอสชาร์ปสายแลน
นะครับ อ่ะคลิปนี้ก็จบไปทำนี้นะครับนี่คือคือ บรรยากาศอยู่ตลาดนะครับฮอดแล้วนะครับทำนี้นะครับ
เลนว่างปุ่ม พักปุ่ม
สวัสดีครับผม
หยุดการบันทึกปุ่ม